ต่อไปครับอันนี้จะเป็นเรื่องของยุคมหากาพย์ของอินเดียนะครับก็ ทำไมต้องเรียกว่ายุคมหากาพย์ก็คือยุคนี้เป็นการเกิดขึ้นของสองมหากาพย์ เป็นมหากาพย์ที่ยิ่งใหญ่ของอินเดียในสองเรื่องนะครับเดี๋ยวอธิบายในต่อจากนี้เนาะ ในยุคมหากาพย์เนี่ยก็คืออย่างที่บอกว่าคือชาวอารยันก็ได้ทำการยึดครอง บริเวณ ลุ่มแม่น้ำสินธุเรียบร้อยไปแล้วคือชาวดาวิเดียนเนี่ย ก็ถอยลงไปทางใต้จนกลายเป็นชาวทมิฬไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย ส่วนดาวิเดียนบางกลุ่มก็กลายเป็นทาสไปบางกลุ่มก็มีการแต่งงานกับชาวอารยันไปอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ตอนนี้คือในช่วงยุคมหากาพย์เนี่ยมันก็มีการติดต่อค้าขายกับอาณาจักรข้างเคียงก็คืออียิปต์อาหรับและเมโสโปเตเมียเนาะ แล้วก็สินค้าออกก็คือจะเป็นพวกน้ำหอมผ้าไหมพวกเครื่องเทศอย่างเงี้ย ในช่วงแรกคือชาวอารยันเนี่ยก็มีการนำเทพเจ้าของดาวิเดียนมาด้วยผสมผสานกันจนเกิดเป็นเทพ และเทวีหลายองค์เลยนะครับ ก่อนหน้าก็จะบูชาภูตผีปีศาจอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็การบูชาเทพเป็นต้นแบบของศาสนาพราหมณ์ฮินดูในสมัยต่อมานะครับ ทีนี้มาดูเรื่องของมหากาพย์ก่อนน่าจะดูนี่ก่อนนะใน ของชาวอารยันเนี่ย มีการ ยกย่อง พระอินทร์เป็นเทพเจ้าสูงสุดนะครับ ถือว่าพระอินทร์เนี่ยเป็นเทพสูงสุดเลยแต่ตอนหลังก็ถูกลดลำดับลงมาเพราะมีเทพยุคใหม่เทพองค์ใหม่เกิดขึ้นก็คือ ที่รู้จักกันดีคือพระตรีมูรติเนาะพระพรหม พระศิวะพระนารายณ์อะไรอย่างเงี้ยก็มาแทนพระอินทร์พระอินทร์ในตำนานจะเป็นเทพที่ไม่นิสัยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะในอินเดียเขานะแต่ในทางศาสนาพุทธเนี่ยเป็นเทพที่มีคุณธรรม เป็นประมุขของเหล่าเทพทั้งปวงเลย เป็นหัวหน้าของเหล่าเทพเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่ในพราหมณ์ฮินดูเนี่ยพระอินทร์เป็น เทพที่เจ้าชู้มากอะไรอย่างเงี้ยมีเมียเยอะอะไรเงี้ย หลังถูกลดขั้นลงมาเลยนั่นแหละ ต่อไปนะครับ เรา เดี๋ยวพูดนิดนึงครับเราจะเห็นว่าวัฒนธรรมของเรื่องการนับถือเทพเนี่ยในแต่ละท้องถิ่นเนี่ยมีความคล้ายคลึงนะ คือเราจะเห็นว่าพระอินทร์เนี่ยเป็นเทพที่มีอิทธิฤทธิ์ในเรื่องของการสร้าง สายฟ้า นะครับ การทำให้เกิดสายฟ้าขึ้นมาอย่างถ้าดูในภาพเนาะ อาวุธของพระอินทร์จะมีอาวุธของพระอินทร์เนี่ยทำให้เกิดสายฟ้า ใน วัฒนธรรมอื่นก็มีเหมือนกันนะเทพที่คล้ายๆพระอินทร์ อย่างทางยุโรปเหนือก็จะมีเทพเจ้าทอเนาะ นะยุโรปเหนือนะพวกทางกรีกก็คือเทพเจ้าซุส หรือซีอุส ก็จะมีสายฟ้าเหมือนกันอะไรเงี้ยมันเหมือนเป็น คล้ายๆว่าชาวอารยันเขาก็มีความรู้เขาก็อาจจะรับมาจากทางนั้นก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สร้างเทพขึ้นมาที่เป็นเฉพาะตัวของเขาอะไรอย่างเงี้ยนะอะไรประมาณนั้นแหละ ครับ มาดูวรรณกรรมสำคัญ ที่เรียกยุคมหากาพย์ก็คือการเกิดขึ้นของมหากาพย์สองเรื่องคือเรื่องแรกรามายณะ เป็นการต่อสู้ระหว่างชาวอารยัน กับชาวทาวิดหรือดาวิเดียนแต่งโดยฤาษีวาวิกินะครับคือรามายณะก็คือรามเกียรติ์ในบ้านเราแหละ แต่เนื้อหาอาจจะต่างกันบ้างเนาะ คือเป็นเรื่องที่ถือว่าเราก็เห็นว่า เรื่องนี้มันถ้าใครเคยอ่านรามเกียรติ์นะสนุกนะ พระรามไปตามนางสีดาเพราะทศกัณฐ์ลักพาตัวนางสีดาไปอะไรเงี้ยนะ ทีนี้เราเห็นว่าในวรรณกรรมเนี้ยถ้าเป็นของต้นฉบับเนี่ย ก็พูดถึงการต่อสู้กันเนาะ ระหว่างพระรามกับทศกัณฐ์ ก็มีที่มามาจาก ชาวอารยันเนี่ยที่ต่อสู้กับชาวดาวิเดียน คือนั่นหมายความว่ามันเหตุการณ์จริงไงที่ดาวิเดียนเนี่ยถูกรุกรานโดยชาวอารยัน แล้วก็ ชาวอารยันเนี่ยก็สามารถยึดครองพื้นที่ได้ก็ถูกนำมาแต่งเป็นมหากาพย์รามายณะนั่นหมายความว่า มันเป็นวรรณกรรมที่มีเค้าโครงก็คือจากเหตุการณ์จริงแต่ไอ้พวกมียักษ์มี ลิงเนี่ยมันไม่ใช่มันมาจากการต่อสู้คนสองกลุ่ม แต่กลายว่าอารยันชนะไงเขาก็เลยแต่งเขาเป็นพระเอกไป แต่ดาวิเดียนแพ้ก็เลยกลายผู้ร้ายไปกลายเป็นพวกอสุรกายพวกยักษ์พวกมารไป แต่พวกอารยันคือพระเอกไงเป็นเทพเป็นมนุษย์อย่างเงี้ย คือก็แต่งโดยผู้ชนะนะเป็นธรรมดาที่ผู้ชนะเนี่ยต้องยกย่องตัวเองแล้วก็ เรียกว่ากดให้ฝ่ายตรงข้ามอ่ะดูด้อยกว่าอะไรเงี้ยเหมือนทศกัณฐ์เนี่ย ก็เป็นยักษ์เนาะก็คือตัวแทนของชาวดาวิเดียนแหละในเหตุการณ์จริงอะไรเงี้ย ตอนหลังไทยก็มาดัดแปลงเป็นรามเกียรติ์เราก็จะสงสารทศกัณฐ์ไหมอ่ะ น่าสงสารนะจริงๆคือถ้าอ่านจริงเราจะสงสารทศกัณฐ์มากเลย คือเพราะความรักอ่ะ นะครับครั้งก็จบชีวิต ยังโดดเดี่ยวเลยล่ะเพราะว่าญาติพี่น้องตายหมดโดนฆ่าหมดเลยก็คือไปส่งญาติพี่น้องตัวเองไปสู้กับพระรามก็ตายกัน สุดท้ายตัวเองก็ตายตามไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มหาภารตยุทธก็มาจากเหตุการณ์จริงของการต่อสู้ของ ผู้ครองแคว้นต่างๆในตอนนั้นนะก็คือชาวอารยันแหละตีกันเอง มีสองกลุ่มตีกัน แล้วก็มาแต่งเป็นมหากาพย์ มหาภารตยุทธ ก็คือจะมีสองตระกูลคือปานดบเการพแล้วก็มีการแต่งบทเพลงแห่งพระเจ้าที่เรียกว่าพระควัตคีตาบทเพลงสรรเสริญพระเจ้านะครับ อันนี้ครับ อย่างที่บอกว่ารามายณะเนี่ยก็เป็นตัวเป็นเรื่องของผู้แต่งเพื่ออะไรอ่ะจุดมุ่งหมายในการแต่งรามายณะคือเป็นการสดุดีวีรกรรมของพวกอารยัน ที่สามารถขับไล่ ชาวดราวิเดียนได้ตัวเองเป็นคนลุกราน <laughs> มองอีกมุมนะ คนลุกรานเป็นคนไปแย่งพื้นที่เขาเป็นพระเอกเฉยเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ มหาภารตะก็จะสะท้อนนอกจากสงครามแล้วมีการสะท้อนเรื่องความเป็นอยู่สังคมวัฒนธรรมเศรษฐกิจ ประเพณีของชาวอารยัน นะครับ นอกจากจะมีการรบกันแล้วเนาะก็มีการพูดถึงวิถีชีวิตของชาวอินเดียยุคโบราณนั่นคือชาวอารยันนี่แหละ นะ มาดูสมัยจักรวรรดิ นะครับ มันจะมีการแบ่งเป็น ยุคนี้แบ่งเป็น5สมัย สมัยจักรวรรดิมคธ มารยะสมัยความแตกแยกสมัยจักรคุปตะและหลังสมัยคุปตะทีนี้มาดูในยุคของ จักรวรรดิมคธนะครับเป็นยุคที่ ถือว่ามีการปกครองโดยจักรวรรดิโดยมีกษัตริย์ ที่มีชื่อเสียงมากก็คือพระเจ้าพิมพิสารและพระเจ้าอชาตศัตรู นะครับเป็นยุคที่มีการขยาย อาณาเขตไปกว้างขวางแล้วก็รวบรวมแคว้นต่างๆไว้หนึ่งเดียวกันจนกลายเป็นจักรวรรดิ มีอิทธิพลมากในช่วง600 ปีก่อนคริสต์ศักราชอยู่ภาคตะวันออกของแม่น้ำคงคาครับ ในด้านสังคมศาสนาเนี่ยมีการกษัตริย์มีอำนาจสูงสุดมีขุนนางข้าราชการผู้ช่วย3ฝ่ายคือฝ่ายบริหารตุลาการฝ่ายบริหารฝ่ายทหารเรียกว่ามหา มาตระนะครับ ส่วนใหญ่อาชีพของเกษตรกรอาชีพของคนทั่วไปก็จะเป็นเกษตรกรและค้าขาย มีการเกิดขึ้นของ ศาสนาพุทธและการใช้ภาษาบาลีคือภาษามคธเราก็รู้ศาสนาพุทธเป็นไงเกิดขึ้นยังไงถ้าเราเรียนเคยเรียนเกี่ยวกับพุทธประวัติแล้วพุทธเจ้าเนาะ ก็ถือว่าเป็นนักถ้ามองมีมุมมองคือพระองค์ถือเป็นนักปรัชญาคนหนึ่งแหละ แต่หลังก็มีการแต่งเติมความพินิหารไปเพราะว่า มันมีศาสนาที่เกิดขึ้นพร้อมพุทธเกิดขึ้นอยู่ นะครับนอกจากพุทธแล้วเนี่ย ถ้าก่อนหน้าก็จะมีพราหมณ์ฮินดูใช่ไหมศาสนาเชนอะไรเงี้ยศาสนาพุทธก็ต้องมีการเสริม แต่งเรื่องราวให้มันดูพินิหารอะไรเงี้ยนะครับให้มันดูมี เขาเรียกว่ามีอะไรอ่ะ น่าสนใจมากขึ้นนะอะไรเงี้ย ศาสนาเชนก็คือก็เป็นศาสนาหนึ่งที่มีการตั้งขึ้นมาก็คือ มีพระมหาวีระ วันธมานมหาวีระเป็นศาสดานะครับ มีสองนิกายคือเสวตัมพรและทิคัมพร ในนิกายทิคัมพรเนี่ยเป็นนิกายที่นักบวชในเชนเนี่ยจะแก้ผ้าเลย เพราะเสื้อผ้าคือกิเลสตัณหาอะไรอย่างเงี้ยตามความเชื่อของเขานะ แล้วก็ในยุคนั้นก็คือมีจักรวรรดิมคธเนี่ยเป็นศูนย์กลางศาสนาเลย ศาสนาพราหมณ์เริ่มเกิดความเสื่อมลงเพราะว่าเน้นอิทธิปาฏิหาริย์ซึ่ง ศาสนาพุทธเนี่ยเน้นความมีเหตุผล ปฏิบัติได้จริงทำได้จริงก็คือเหมือนกับตามหลักวิทยาศาสตร์ นะพระพุทธเจ้าก็มีความ คิดที่เป็นหลักวิทยาศาสตร์นะก็คือเรื่องความมี เหตุและผล คือมันต้อง คืออะไรที่เกิดขึ้นน่ะมันมาจาก สาเหตุหมด ทำไปเพราะอะไร ก็มีสาเหตุ ผลที่เกิดขึ้นเป็นไงมันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ต่อไปนะครับ ก็มาสมัยของจักรวรรดิมอริยะหรือโมริยะ322 ปีก่อนคริสต์ศักราชอยู่ภาคเหนือของอินเดียนะครับ จักรพรรดิมีอำนาจสูงสุดนะ ต่อไป ในยุคนี้ถือว่าสังคมเนี่ยเจริญมากเลยมีการสร้างถนนเชื่อมต่อกันถนนขนาดใหญ่เลย มีกองทัพขนาดใหญ่สำรวจสำรวจประชากร แล้วก็ศาสนาพุทธเนี่ยถือว่ารุ่งเรืองมากในสมัยของพระเจ้าอโศกมหาราช ก็คือเป็นกษัตริย์ในราชวงศ์มาริยะเนาะคือตอนแรกพระองค์ก็เป็นกษัตริย์ที่นิยมการทำสงครามใช่ไหม จนกระทั่งไปตีที่ไปจัดการไปทำสงครามแคว้นหนึ่งแล้วก็เห็นคนตายเยอะมากเลย ก็เกิดความสลดใจนะครับ ทำให้พระองค์เนี่ย ทำให้พระองค์ต้อง เปลี่ยนไปนับถือศาสนาพุทธซึ่งก่อนหน้าพระองค์น่าจะนับถือพระฮินดูแหละอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เริ่มมีการทำนุบำรุงพุทธศาสนาอย่างจริงจังเลย เผยแพร่ศาสนาพุทธไปยังต่างแดนด้วย มีการส่งสมณทูตเนี่ยเข้ามาใน ดินแดนต่างๆในเอเชียตะวันออกเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างบ้านเราก็จะมีการเข้ามาเหมือนกันก็คือแถว สมัยนั้นเราเรียกแถวบ้านเราว่าเขาเรียกสุวรรณภูมินะแถวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อะบ้านเราด้วยหรือแถวประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยเขาเรียกว่าสุวรรณภูมิ ก็มีการส่งพระโสนะพระอุตระเนี่ย เข้ามา ในสุวรรณภูมิในการเผยแพร่พุทธศาสนาก็คือผ่านทางเดินทางทางเรือแหละแล้วก็เข้ามาทางนครปฐมอะไรอย่างเงี้ย นะครับ ราชวงศ์มาริยะก็ล่มสลายครับเกิดการแตกแยกเป็นแคว้นหลังจากที่พระเจ้าอโศกสวรรคตแล้วอะไรเงี้ยนะ พระองค์ก็รับสมญานามเป็นมหาราชเนื่องมาจากว่าพระองค์เนี่ยมีผลโอ้ เรื่องศาสนานี่อันดับหนึ่งเลยพระองค์เนี่ยถือว่าทำนุบำรุงแบบเต็มที่เลย แล้วสมัยพระองค์ก็มีการสร้าง มหาวิทยาลัยสงฆ์ก็คือมหาวิทยาลัย นาลันทาเนาะเป็นมหาวิทยาลัยที่ใหญ่ที่สุดในอินเดียเลยที่มีการ ก็คือนักศึกษาคือเป็นพระภิกษุสงฆ์หมดเลยอะไรเงี้ยนะครับ คือเรียนเกี่ยวกับทางธรรมแหละอะไรเงี้ย นี่คือมหาวิทยาลัยนาลันทา มหาวิทยาลัยสงฆ์แห่งแรกของโลกเลย สร้างสมัยพระเจ้าอโศกก็มี พระภิกษุสงฆ์จากเมืองจีนเนี่ยเดินทางมาที่เนี่ย น่าจะมีหลวงจีน ฟาเหียนแล้วก็หลวงจีนเสียนจังหรือพระถังซัมจั๋งเดินทางมาศึกษาพระไตรปิฎกที่นี่ครับ ปัจจุบันถึงแค่นี้เนื่องมาจากว่าก่อนหน้านี้ คืออินเดียเนี่ย เคยถูกปกครองโดย คนมุสลิมนะ ก็คือมุสลิมเข้ามาก็ทำลายมหาลัยนี้ที่มีการเผาทำลายหมดเลยเพราะว่าคนมุสลิมเนี่ยตามความเชื่อเขาเนี่ยในศาสนาอิสลามนะเขาไม่ เอารูปเคารพนะไม่ นับถือรูปพวกรูปเคารพต่างๆไม่มีการสร้างวิหารอะไรอย่างนี้เขาก็ต้องเผาหมดเลยสร้าง อะไรอย่างเงี้ยรูปเคารพของศาสดาเขาไม่มีไง อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เผา คือเอาไม่เอาอะศาสนาอื่นไม่เอาต้องอิสลามเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็มาเข้าสู่สมัยการแบ่งแยกนะครับ เกิดความแตกแยกทางการเมือง มีการลุกรานจาก ภายนอกคือกรีกเปอร์เซียและกุสานะ นะครับ ก็กลายเป็นชนชั้นปกครองไป ในช่วงนั้นก็คือชาวกรีกเนี่ย มีการเข้ามาลุกรานแล้วก็ ชาวกรีกที่เข้ามาก็จะมีผู้นำก็คือพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราช ก็คือยกกองทัพมาทำสงครามกับอินเดีย แล้วก็ตีอินเดียได้แล้วก็ยึดอินเดียไปทางตอนเหนือเนาะ แล้วก็มีการเผยแพร่ วัฒนธรรมต่างๆเข้ามาในอินเดีย อย่างเช่นงานประติมากรรม มีการปั้นรูปปั้นต่างๆเพราะชาวกรีกเขานิยมปั้นรูปปั้นไง งานประติมากรรมสวยมากเลย นะครับ ทีนี้เราจะเห็นในภาพเนี่ยเราจะเห็นพระพุทธรูปและรูปปั้นของ เจ้าชายสิทธัตถะ ก็คือศิลปะการปั้นนี้อินเดียรับมาจากกรีกเต็มๆเลย เราจะเห็นว่าเป็นงานประติมากรรมที่มีความงดงามมากนะสมจริงเลย เป็นศิลปะของชาวกรีกและตอนหลังเนี่ยก็มีการสร้าง รูปเคารพของพระพุทธเจ้าอ่ะตอนแรกเป็นธรรมจักรนะ คือจริงอ่ะ พระเจ้าก็ไม่อยากให้สร้างหรอกให้เอาหลักธรรมของพระองค์ไปยึดถือเอาแต่ก็คือเนาะ ความเชื่อเนาะของเขาของ ก็อยากจะมีอะไรที่ยึดเหนี่ยวจิตใจบ้างเนาะก็เลยมีการปั้น ขึ้นมา ตอนแรกปั้นเป็นรูปธรรมจักร หลังพอพวกกรีกเข้ามาเนี่ยก็มีการเผยแพร่อะไรกันเรื่องงานประติมากรรมพวกนี้นะ ก็มีการปั้นพระพุทธเจ้าขึ้นมา ก็คือพระพุทธรูปนี่เอง เขาเรียกงาน ในภาพเนี่ยเขาเรียกว่าศิลปะแบบคันธราชหรือคันธระ ซึ่ง ไอ้แคว้นคันธราชเนี่ยก็เป็นจุดกำเนิดของงานปั้นพวกนี้คือรับมาจากกรีกแหละนะครับ ต่อนะครับ ในสังคมศาสนาเนี่ยในยุค นี้นะครับก็จะเป็นเรื่องการขยายตัวทางการค้า มี การเกิดขึ้นของศาสนาพุทธนิกายมหายาน แล้วก็เผยแพร่ไปยังตะวันออกคือจีนอิทิเบตและญี่ปุ่นอะไรเงี้ย ก็จะมีแคว้นคันธราชหรือคันธราชเนี่ยที่มีอำนาจมากปกครองโดยพระเจ้ากนิษกะนะครับ สมัยจักรวรรดิคุปตะ อินเดียก็หลังจากจบสมัยในช่วงนั้นก็เกิดความแตกแยกอีกแล้วก็กลับมารวมกันอีกครั้งหนึ่ง สมัยคุปตะเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของความรุ่งเรืองในด้านศิลปะวัฒนธรรมการเมืองปรัชญาศาสนา มีมหาลัยเกิดขึ้นเยอะแยะก็คือนาลันทาจริงเกิดก่อนหน้าแล้ว แต่ก็มีการปรับสังขารบูรณะปฏิสังขรณ์เรื่อยๆเนาะ มหาลัยพาราณสีมหาวิทยาลัยอชันตาอย่างเงี้ยเมืองพาราณสีก็ถือเป็นเมืองสำคัญที่มีบทบาทในการศึกษาวิชาความรู้ในยุคนั้นอะไรเงี้ยนะครับ ถือว่ายุคนี้ยุคทองเลยนะยุคนี้นะ เมืองสารจีเป็นศูนย์กลางพุทธศาสนาเลยนะ แล้วก็มีการทำสบู่และซีเมนต์ก็คือเป็น ในเรื่องของความก้าวหน้าในเรื่อง การแพทย์ก็ก้าวหน้านะโดยการผ่าตัดมีการผ่าตัดแล้วนะครับ ซีเมนต์ก็มีแล้วสบู่มีแล้วแล้วก็มีการเดินทางเข้ามาของหลวงจิ้นฟาเหียน ตรงกับสมัยราชวงศ์จิ้นของจีนนะเดินทางมาในอินเดียทั้ง มาทางบกและกลับทางน้ำ ครับ ใช้เวลา7 เดือนน่ะ ขากลับอ่ะแต่การเดินทางก็ใช้เวลา ปี2 ปีมั้งจะถึงอินเดียใช้ทางบกอ่ะ มาศึกษาพุทธศาสนาเนาะ คือเป็นพระพิ หลวงไม่แน่ใจว่าน่าจะมาก่อนพระถังซัมจั๋งแหละ มีการนำพระไตรปิฎกเนี่ยเผยแพร่ที่จีนแต่พระไตรปิฎกที่ได้ไปอ่ะมันคือพระไตรปิฎกแบบ สมบูรณ์หรือเปล่านะไม่แน่ใจนะ แต่ตอนหลังเนี่ยพอถึงราชวงศ์ถังของจีนเนี่ย หลวงจีนเสียนจางเนี่ยหรือพระถังซัมจั๋งก็เดินทางมาแต่นั้นมาทางบก ทั้งขาไปขากลับเลยแต่นี้ขามาอินเดียเนี่ยออกจากจีนมาก็มาทางบก แล้วก็ออกจากอินเดียไปจีนเนี่ยมา ใช้ทางเรือแต่ต้องเผชิญกับคลื่นลมเนี่ยโอ้โหรุนแรงมาก7 เดือนนะ กว่าจะถึงจีนเนี่ย นะครับ หลวงจีนฟายเขียนเมื่อเดินทางครั้งไปกลับ มาอินเดียกลับไปจีนเนี่ยก็มีการบันทึกเหตุการณ์ต่างๆในช่วงนั้น คล้ายๆเป็นจดหมายเป็นบันทึกประจำวันนะครับ ก็หลังจากนั้นสมัยจักรวรรดิคุปตะก็มีเกิดการล่มสลายเนาะเกิดการลุกรานในพวกนับถือพราหมณ์ฮินดู นั่นหมายความว่ายุคทองพุทธศาสนาเนี่ยก็เริ่มเสื่อมถอย มีการกวาดล้าง สิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับศาสนาพุทธ วัดวาอารามถูกเผาทำลายหมด ก็คือเนื่องมาจากว่าแคว้นต่างๆในช่วงจักรวรรดิคุปตะเกิดการตีกันเองครับ ทำสงครามกลางเมืองกัน เปิดโอกาสให้ พวกนับถือพราหมณ์ฮินดูเข้ามายึดครองแทนนะครับ ทำลาย พุทธศาสนาทั้งพวกเทวสถานพุทธสถาน อะไรเงี้ยโดนทำลายหมด นะครับ แต่พุทธศาสนานี่ก็คือศูนย์กลางก็ย้ายไปทางภาคใต้อินเดีย นะครับ ก็มีการน่าจะมีการเผยแพร่พุทธศาสนาออกมาอีกนะเผยแพร่ไปเรื่อยๆนะ ก็เติบโตในช่วงของทางใต้เนาะมีอาณาจักร ปาละวะนะครับ เป็นอาณาจักรที่มี การเติบโตของพุทธศาสนาเนาะ พราหมณ์ฮินดูแพร่หลาย ในบางแพร่หลายเหมือนกันนะ แต่กลายว่าพุทธเชนเสื่อมลงอะไรอย่างเงี้ย อาณาจักรปาละวะเสื่อมลงอาณาจักรใหม่เกิดขึ้นคืออาณาจักรโจฬะ มีศูนย์กลางที่ทมิฬนาดูนะครับก็คือทางใต้แหละ ผู้ภาษาทมิฬนับถือพราหมณ์ฮินดู ศาสนาฮินดูก็เผยแพร่ไปยังเอเชียตอนใต้และครอบคลุมถึงพม่าเกาะสุมาตราแหลมมายูเกาะชวาและเกาะบอร์เนียวนั่นหมายความว่า ทางใต้นับถือพราหมณ์ฮินดูนะไม่อาณาจักรโบราณน่ะในช่วงนั้นน่ะ ถ้าเราเรียนประวัติศาสตร์ไทยเราจะเห็นอาณาจักรโบราณน่ะศรีวิชัยอาณาจักรต่างๆตามพรลิงอ่ะ ก็คือนับถือพราหมณ์ฮินดูนะแล้วพุทธก็เข้ามาตอนหลังมั้งอะไรเงี้ยแล้วก็มาอิสลาม นะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวยังไงใน ต่อไปจะเป็นเรื่องของสมัยอิสลามแล้ว แล้วก็จะจบ อินเดียแล้ว โอเคครับ